อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับได้รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Ford ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะฮะคันนี้เรา ซื้อมาจากแถวๆบ้านเราเนี่ยฮะ นะครับดีเพิ่งมาถึงก็ถ่ายคลิปให้ชมกันเลยนะครับรถคันนี้นี่ใช้งานอยู่นะฮะใช้งานปกติทุกอย่าง นะครับ ก็มีรั่วซึมบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะฮะของรถไถฟอร์ดก็มีตรง นี้นะฮะปั๊ม power นะครับผม มีน้ำมันไหลบ้างนิดแนเล็กน้อยแล้วก็มีตรงนี้ซึมๆมานิดนิดหน่อยตรงนี้เป็นโซล่านะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็จะสวยเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่อง ที สาม นะฮะ ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ที สาม นี่นะครับอุปกรณ์ติดรถก็จะได้เป็นดันหน้าแล้วก็ผ่านเจ็ดของไคเฮงหลีเลยนะฮะได้แบบนี้เลย นะครับผม ฝาให้มี รัดแถบหนึ่งนะครับหูสะโพกสวย นะครับ พี ที โอ น่าจะทำงานได้พอโยกดูเสียงกึบกับกึบกับอยู่นะครับผม <coughs> นี่ฮะสภาพยางก็ สักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับกระทะสวยเวทข้างละสามก้อน นะรถคันนี้เป็นรถเสียไรอ้อยแถวบ้านเราเนี่ยครับ นี่ครับโอ้สภาพเกียร์แน่นๆเลยโค้ดเกียร์ ดี สอง เอ็น นะครับเป็นเจ็ดเจ็ดตัวแท้ครับผมไม่ใช่หกแปดนะฮะคันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดเลย นะครับโค้ดเกียร์ ดี สอง เรารั่วซึมแค่นี้ไม่ใช่ปัญหานะฮะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็สวยเลยนะครับผม เอ่อสำหรับวันนี้เราจะทำมาให้ชมสักเล็กน้อยนะฮะ เพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับ ท่านใดต้องการรถไถฟอร์ดราคาเบาๆก็ลองดูคันนี้นะครับ เผื่อเอาไปใช้งานได้นะฮะสบายๆ นะครับไถไร่ไถนาไถสวนนะครับ อุปกรณ์สวยมากนะครับคันนี้ด้านหน้าและผ่านหลังของ ไคเฮงหลีนะฮะ ครับ อ่าครับผมเดี๋ยวลอง ดูคลิปการทำงานกันดูนะครับ เดี๋ยวช่างเราขับไปดูนะฮะ นี่ครับผมก็สถานที่ทดสอบก็มีเปียกมีแฉะบ้าง อาจจะไม่ได้ค่อยได้เต็มที่นะครับเอาแค่ที่พอได้นะฮะ นะครับ เครื่องติดง่ายนะครับแตะชึ่งเลยนะครับผม นะครับ ช่างเราขับไม่ค่อยเก่งนะฮะต้องออกตัวนิดนึง แค่พอขับได้นะครับ ดูฮะสภาพสวยๆแบบนี้ครับ ก็ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ตอนที่ไปดูไปลองเราก็ไปลองแล้วเบื้องต้นแล้วนะครับผม เจ้าของแกก็ ทำงานอยู่ทุกวันนะครับ นะฮะสำหรับคันนี้ ท่านใดต้องการเอาไปใช้งานนะครับ ก็ดูคลิปนะฮะเผื่อถูกใจท่าน ก็จะได้ น้ำแล้วนะฮะน้ำ
เราจะมาไปเองไงนะครับ
สถานที่ทดสอบก็ไม่ค่อยจะเป็นใจนะฮะหน้าฝน นะครับ เปียกๆแฉะๆหน่อย พวงมาลัยเบานะครับนะ ทรงสวยนะคันนี้ถือว่าทรงสวยนะครับ ระบบดีเลยนะครับเอกสารไม่มีนะฮะคันนี้ใบซื้อขายนะครับ นี่นะฮะโอ้ หางก็สวยนะครับหางมันโป่ง นี่ครับ <laughs> จังไม่รู้นะแล้วแล้ว เออเออ เอาเอานิดหน่อยพอ นะครับทำงานนะฮะปกติเกียร์ดีนะฮะไม่หอนไม่ดังไม่เด้งนะครับ เสียงดีนะครับ นะเครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับผมนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนลองบ้างนะครับนะ ลื่นนะครับผม ครับก็ใช้ได้งานและปกติทุกอย่างนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะฮะเบอร์โทรศัพท์ พร้อมใช้แน่นอนครับผม ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ สวยๆแบบนี้ครับ พวงมาลัยเบาไหม ใช้ได้ใช่ไหม นะครับเครื่องดีไม่มีไอเลยนะฮะ ไฮดรอลิกก็ปกติดับเครื่องไม่ร่วงนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ถ้าชอบจะสนใจสามารถรับชมรถได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับและรับชมนะครับ ในช่อง YouTube ของเรานะฮะฝากกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะฮะร้านของเราจะมีรถไถเข้าเรื่อยๆนะครับ นะฮะเข้าเรื่อยๆตลอด นะครับถ้าชื่นชอบ รถไถฟอร์ดก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ